สวัสดีจ้าพี่น้อง เมื่อวานแม่ทองอิมไปเก็บกระเทียมมา แม่ทองอิมก็ไม่เคยกินนะ เพิ่งกินวันแรกพ่อใหญ่มาเห็นพ่อใหญ่แกบอกว่า ไปเก็บต้นหญ้ามาอีกแล้วมากินอีกแล้วเดี๋ยวป่วยอีก บ่นตามเคยค่ะ ไม่ว่าจะหน้าเห็ดหน้าผลไม้หน้าอะไรก็แล้วแต่ พ่อใหญ่แกจะไม่ให้แม่ทองอิมกินเลยนะ เวลาแม่ทองอิมเข้าป่ามันก็เหมือนกัน แกจะมาตรวจดูถุงดูกระเป๋าทุกอย่างเลยค่ะ ถึงแม่ทองอิมจะเป็นเมียฝรั่งขี้นกนะคะ แกไม่เคยให้แม่ทองอิมกินเลยนะ แบบเนี้ย แม่ทองอิมก็ว่าแต่เขาไปเก็บหญ้าเก็บอะไรแม่ทองอิมก็เป็นคนชอบเข้าป่านะไปเก็บผักเก็บหญ้ามา แต่แกไม่ให้กิน แกบอกอาหารดีๆมีให้กินไม่กิน พากันกินแต่อะไรก็ไม่รู้ ไปเก็บไอ้ต้นไอ้นี่มา ลินเลีย แกบอกว่าลินเลียค่ะ แม่ทองอิมก็เถียงบอกว่านี่กระเทียมป่า มันไม่ใช่ แม่ทองอิมก็ขยี้ให้แกดู แกก็บอกมันไม่ใช่ พากันมาทำลายธรรมชาติบ้านเมืองฉันอีกแล้วพวกเธอ <laughs> เก็บซะ แม่ทองอิมก็เป็นคนชอบเข้าป่าชอบเก็บนู่นเก็บนี่ เห็นเขากินผักธรรมชาตินะมันดีเนาะพี่น้องเนาะ แต่แกบอกว่ามากินหญ้ากินอะไรก็ไม่รู้เหมือนวัวเหมือนควายนะพวกเธอ <laughs> แม่ทองอิมก็หัวเราะ ต้นลิเลียแกว่างี้ แม่ทองอิมล้างเลยนะ จะทำอะไรกินแม่ทองอิมก็ไม่รู้ ว่าจะกินกับส้มตำแม่ทองอิมก็ยังไม่กล้ากินเนี่ย เพิ่งกินนี่แหละค่ะ เก็บมาได้ก็แบ่งไปให้เพื่อน เพื่อนบ้านค่ะ ข้างๆบ้านนี่ค่ะ แต่ไม่ใช่ฝรั่งนะ เอาไปให้คนไทยนี่แหละจ้ะ แม่ทองอิมกะว่าจะผัดอะไรนะ คล้ายๆเหมือนเห็นพี่ดาแกบอกว่าทำเหมือนผัดกะเพราเราไอ้ผัด ผักบุ้งไฟแดงเรานี่แหละอร่อย ใส่พริกเม็ดหนึ่งพอนะ ก็ใส่กระเทียมบ่พี่น้อง ใส่แล้วเนาะ เปิด แก๊สก่อน ผัดต้นกระเทียมใส่กระเทียม <laughs> อร่อยแม่อร่อยก็ไม่รู้หรอกเด้อ ก็ไม่เคยกินด้วย เพิ่งนี่แหละค่ะ มาอยู่ตั้งนานก็เพิ่งเห็นเนี่ย เห็นแต่ไอ้กระเทียมกับหอม ไอ้ใบหอมต้นเล็กๆนะจ๊ะไอ้นั่นนะเห็นอยู่แล้วก็คล้ายๆ กระเทียมใหญ่กระเทียมขาวเราอะอย่างนั้นอะเห็นเยอะอยู่ แต่แบบนี้ไม่ค่อยจะมีพึ่งนี่เลยค่ะ ก็จะผัด เหมือนผักบุ้งนี่แหละเนาะ ใส่อะไร ใส่น้ำมันหอยไปเลย ใส่น้ำมันหอย น้ำมันหอยแกะน้ำมันหอย ปกติแม่ทองก็ไม่ค่อยกินนะ นานๆแม่ว่ามันเหม็นนะ ซอสปรุงรสฟ้าสีเขียวฟ้า สีฟ้าหรือเปล่า โอ้สีเหมือนกันกับ ใบกระเทียมเลย แม่ทองอิมขอใส่เต้าเจี้ยวนิดหนึ่งนะคะ เต้าเจี้ยวค่ะเต้าเจี้ยว ไม่ได้ทำ หล่นปลาร้ากิน อันนี้ก็ตุนเนื้อให้พ่อใหญ่ ไม่ใช่ว่าจะตุนแล้วนะ หมอมาอีกนะ เหมือนครั้งนั้นน่ะ ทำคลิปใหม่ๆนะคะ ก็บอกตุนเนื้ออย่างนี้เลยจ้ะ จนลืม น้ำมันแห้งจนโหออกมา ดีนะไฟไม่ลุกไหม้ ไม่เคยกินทำแบบง่ายๆแล้วกันนะจ๊ะ <laughs> อันนี้ FC ทำอยากดู แม่ทองทำให้ดูเลยด้วยจ้ะเด้อมากินกับแม่ทองนะจ๊ะ กินแบบง่ายๆสไตล์แม่ทอง <laughs> แม่ทองไม่มี เสียงแล้วจ้ะ ตั้งแต่ไปบ้านแม่โซหน่อยค่ะ มันยังไม่หายสักทีเลย ไปก็ยังบ่นเพื่อนเลยโหบ้านอยู่ไกลขนาดนั้นอยู่สักไกลลิบ ไม่อยากให้เพื่อนฝูงไปหาไงไม่มีใครก็ไปหาหรอกมันไกลขนาดนั้น แม่ทองไปกลับ จนแม่ทองเป็นไข้เลยมัน2 กิโลนะคะ2 กิโลแม่ทองเดินเอาอะ ไปก็เดินกลับก็เดินจนแม่ทองจับไข้ขึ้นเลย จนทุกวันนี้ยังไม่หาย อุ้ยหอมเด้ หอมเหมือนผักบุ้งไฟแดงเลยพี่น้องเอ๋ย นี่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  แม่ทองไม่ใส่ผงชูรสนะคะใส่แค่นี้ก็คงจะอร่อยแล้วล่ะ แม่นบอกพี่น้อง ถ้ามันจะอร่อยทำยังไงก็อร่อยถ้าใส่ใจทำมันมีซอสปรุงรสแล้วไง โอ้ลืมใส่รสดีเนาะ โอ้ใส่รสดีหน่อยหนึ่งนะมันจะไม่เค็มเหรอ มันจะอร่อยเลยรสดีเนี่ย อ่ะนิดนึง พริกไทย พริกไทยนะคะพริกไทย ขาดไม่ได้พริกไทย อุ้ยหอมเลยพี่น้องหอมหอม ตักข้าวลาบเลยนะเนี่ยอาหารตามสั่งเลย <laughs> แม่ทองก็ไม่เหมือนอะไรอาหารตามสั่งกินข้าวกล้องมันไม่อร่อย ข้าวไม่มียางอ่ะ ไปหาหมอหมอเขาด่าว่าแม่น้ำหนักน้ำตาลขึ้นมากสูงไง หมอก็เลยด่าแม่ก็เลยกินแบบนี้ถึงไม่ค่อยอยากจะทำอะไรให้ FC ดูไง ถ้าทำแล้วเราต้องกินใช่ไหมคะ ก็เลย ไม่ค่อยอยากจะทำอะไร ป้าพี่น้อง แม่ทองลืมให้ดูแม่ทองทอดปลา ปลาแซลมอนทอดแห้งด้วยจ้ะ แม่เรามาทานข้าวเถอะ ไปทานข้าวด้วยกันเลยจ้านี่จ้ะปลาแซลมอนจ้ะปลาแซลมอน ทอดกรอบจ้า นี่นะคะ ผัดกระเทียมไฟแดง <coughs> แม่ทองตัดต่อคลิปไปถ่ายคลิปอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้เรื่องปิ้นหัวปิ้นหาง แม่ทองยิ่งไปข้างนอกแม่ทองถ่ายคลิปไม่ได้เรื่องเลย แม่ทองถึงไม่ค่อยอยากออกไปไหนที่ได้โหลดให้ FC ดูไม่จะอยู่ในบ้านนะถ้าไปข้างนอกแม่ทองสายตาไม่ดีนะคะขนาดมีแว่นตาฝ้าไปหมดเลยมันก็เลย ภาพมันก็เลยปิ้นหน้าปิ้นหลังขอโทษขออภัยด้วยเด้อ โอ้ย เห็นพี่เขาบอกว่ามันอร่อยนะมันหวาน เขาบอกว่าพยายามให้ถอนเอาได้ไอ้สีขาวๆมันด้วย มันก็ทั้งหัวทั้งรากด้วยเนาะอย่างนั้นน่ะ ไม่เขาบอกว่าถอนมาแล้วมันจะได้ขาวๆมันจะหวาน มาจ้า อร่อยจริงๆพี่น้อง หวาน
Det är ju det alla vill ha. Vi är så nära så att man vill sikta säkert i ett överlopp.
โอ้ยวันหลังต้องไปเก็บมาอีกแล้วนี่กับเพื่อน แต่มันยังไม่มีดอกค่ะ ดอกมันกำลังเล็กๆ มาจ้ะ ผัดเหมือนผัดผักบุ้งไฟแดงเลยจ้ะ อร่อยดีเนาะแต่เพื่อนเขาบอกว่าเอามาคั้นส้มก็ได้ เอามาแกงอ่อมก็ได้มาหมกมาทำอะไรก็ได้เขาว่าอย่างนี้ เดี๋ยววันหลังจะกินกับส้มตำให้ดูเขาบอกว่ากินกับส้มตำก็ได้เป็นสดๆ ปลาแซลมอนทอดได้จ้ะเด้อปลาแซลมอนทอดกรอบจ้ะแม่ทองไม่กินดิบ เห็นแต่ขี้หายสิจะไม่กินอะไรดิบได้จ้ะเด้อ ไม่ว่าขนาด หมูเนื้อแม่ทองเนื้อแม่ทองยิ่งไม่กินเลยหมูนะกินนิดหน่อย บางทีแม่ทองก็เหม็นเหม็นนะหมูว่าจะเลิกหลายครั้งแล้วก็เลิกไม่ได้
Att man själv skulle få ringa hem och se mamma och pappa till exempel.
กินก็กินงั้นอ่ะหมูนิดๆหน่อยๆถ้ากระปูปลาปูปลาเนี่ยโอ้โห สุดยอดเลยค่ะ สัตว์ของเล็กๆ แต่ไม่เคยได้กินแล้วนะปูปลาหอย ปลานะกินอยู่แต่ซื้อกินที่นี่ มันกินไม่อร่อยจ้ะ ปลามันมีแต่ปลาแช่แข็ง ตอนแรกนะจืดพอใส่รสดีไปเค็ม เข้มพี่น้องเอ๋ยเข้ม เข้มไปนิดนึง แม่ทองเลยเหนื่อยมันกินข้าวกล้องนะมันไม่มียางมันเลยไม่อร่อย ทำกับข้าวอะไรอร่อยก็ไม่นี่แหละแม่ทองเที่ยงกับหมอไง
Min flickvän Anna.
ขนาดเอามาผสมกับข้าวหอมมะลิแล้วนะเนี่ย
Styrka från. När det känns jobbigt och jag känner mig ensam så att ja, nej, det har varit jättestort.
ปลาจ้ะปลาแซลมอนทอดกรอบ พ่อใหญ่เหมือนกันนะ แกก็ไม่กินไม่ทานของดิบนะ เห็นปลาสดๆปลาแซลมอนแกก็ไม่ทานนะ ขนาดเนื้ออะไร ทำสเต็กเนื้อนะ ส่วนมากฝรั่งก็จะชอบทานมีเดียมกันใช่ไหมคะแบบสุกๆดิบๆพ่อใหญ่ไม่กินนะต้องให้สุก
Utmanande tävling, men jag känner verkligen den här känslan att jag vill verkligen vinna det här. Det har varit så jävla Jag tror att den här tävlingen kan passa mig. Jag vill
แม่ทองทอดใส่แค่เกลือกับพริกไทย
slita mig till det här.
ปลาแซลมอน
Idag och jag känner mig laddad idag. Jag vill bara att Anders ska räkna ner 3, 2, 1, go.
ก็ ป้าข้างบ้านแต่เขาให้เอากระเทียมไปให้เขา เขาก็เลยแบ่งมาให้ ปลาแซลมอนเนี่ย แม่ทองก็เลยไว้ เอาไว้ขยมหนึ่งเอาไปให้แก นิดนึง รู้สึกจะไว้ให้แกนะเยอะกว่าเราอีกเรานะเอาไว้ขยมหนึ่งเรากินไม่เป็นไม่ค่อยเป็นเลย เราแข็งแรงเราไปเก็บได้แล้วก็แบ่งให้แก แก่แล้ว
Eyes on the prize. Jag vet vart jag ska, jag ska dit snabbt. Jag tänkte att jag ska vara först ut och
แซ่บๆ แต่หวานจริงๆนะพี่น้องเอ๋ย
kan tills de andra kommer på den här.
สงสัยแม่ทองเก็บผักเก็บหญ้ามาเนี่ยแม่ทองต้องแอบกินละทีนี้จะไม่ให้พ่อใหญ่เห็น <laughs> อะไรก็แล้วแต่แม่ทองไปเก็บแม่ทองต้องแอบไว้ไม่ให้แกเห็นแล้วก็มาแอบทำ
Känner jag mig andfådd för jag har precis simmat allt jag har.
ไม่งั้นไม่ได้กินจ้ะ
Mer än 5 eller 10 sekunder.
อยากกินผักธรรมชาติที่แกไม่ให้กินก็อยากให้เรากินอาหารดีๆแต่ซื้อไว้ตู้แต่ก็ได้
Jag får lite
ฉันให้กินของดีๆของอาหารดีๆพวกเธอนี่ชอบกินจะอะไรก็ไม่รู้
Ovanför ytan. Jag får lite panik när det kommer till sånt.
เหมือนเมื่อวานที่ว่าเก็บผัก เสี้ยนข้างๆถนนนั่นน่ะที่จริงแม่ทองก็รู้อยู่นะ มันไม่ดีมันไม่สะอาดมันสกปรกไหนจะควันรถไหนจะอะไรต่ออะไรไม่รู้แต่แม่ทองก็ไม่ได้เอามากินหรอกนะแม่ทองก็ เก็บมางั้นแหละจ้ะ เก็บมาให้เพื่อนอยู่ดี ถ้ายังไงแม่ทองก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนได้จ้ะเด้อ ฝากเนื้อฝากตัวช่วยกด subscribe ให้แม่ทองด้วยนะจ้ะเด้อแม่ทองจะได้มีกำลังใจเดี๋ยวนี้แม่ทองเหี่ยวแห้งเหลือเกิน ไม่ขยับเขยื้อนไปไหนเลยสวัสดีจ้า กดไลค์กดแชร์เลยค่ะ